ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆนะคะเดินทางมาตามพ่อกลิ้งโค้งสุดท้ายนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อให้191นะคะท่านผู้ชมถ้าใครไปกลับหัว ก็จะได้61อยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไปเดี๋ยวเราไปตามโค้งสุดท้ายของพ่อกลิ้งกันเลยนะคะ
สวัสดีพ่อกิ้งนะครับผมเนาะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม ครับก็ ไก่เยอะนะพ่อเนาะ <laughs> ที่บ้านพ่อไก่เยอะนะครับว่าอยู่มี FC คอมเมนต์มาอยากกินต้มไก่ <laughs> อยากกินต้มไก่ชนนะ กินต้มไก่ชนนะครับวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นเลย
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม โค้งสุดท้ายก็สูตรคำนวณจะมาเพิ่มตั้งด้านสูตรคำนวณแล้วก็เลขความฝันด้วยนะพ่อเนาะ
แม่นเลยอะ
ครับผมแต่ว่ามีเพิ่มแน่นอนโค้งสุดท้ายนี่นะครับ
เพิ่ม
เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมพ่อ
ใช่
สูตรคำนวณก็คือว่าหลักๆเลยคุณพ่อเนี่ยใช่เมื่อกี้สูตรครับพ่อ
มัน เพิ่งจะมาลองใช้อยู่สองสูตรนี่สูตรแต่ก่อนใช้มันได้สูตรเดียวนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เพิ่งจะมาสองมันเห็นว่ามันไม่เข้าก็เลยดูทำสูตรใหม่เห็นมันเข้าแค่นั้นเลยฮะ
อ๋อ
อืม
สูตรใหม่มันเข้า ไอ้เลข หกตัวนี่นะ
อ๋อสูตรใหม่มันเข่า3ตัวเลยนี่พ่อ
สามตัวเลยสูตรใหม่เนี่ย
8 3 4นี่เนาะ
834
เป็นสูตร
843มันออกมา843ทั้งสามตัวเลยเนาะ
อืม ครับครับ
ที่นี่ทำตัวอย่างตัวนี้มันได้4 4 497 479นี่เนี่ย
อ๋อ
อืมครับผม
ตัวนี้คือจะเพิ่มวันนี้ใช่ไหมคะพ่อ
เนี่ยเพิ่มมัน
อืมก็คือสูตรนี่งวดก่อนมันเข่า3ตัว
สามตัวเลย
คุณพ่อเคยทำย้อนหลังดูไหมครับพ่อ
มัน ก็ย้อนหลังไปดูนะมันมา
น้อยย้อนหลังแค่งวดเดียวใช่ไหมครับพ่อ
งวดเดียว
อืม
ไอ้วังนั่นมันก็มาวังไอ้วังสูตรหน่วยไอ้มวย112ก็มาเขามาคือ
อ๋อก็มา แล้วสูตรที่คุณพ่อจะมาแบ่งปันให้กับ FC โค้งสุดท้ายเนี่ยใช่สูตรที่พี่ชายของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกไหมครับพ่อ
อันแม่นสูตรนั่นแหละมา
อันเดียวกันนี่พ่อ
อันเดียวกัน
แต่ว่าแค่ว่าปรับเปลี่ยนวิธีคิด
ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเฉยๆ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสูตรพี่บอกเหมือนกันนะพ่อเนาะ
แม่นเลย
อืมก็ ยังไม่เคยมีนะพ่อสูตรพี่บอกส่วนใหญ่จะมีแต่สูตรเทวดาบอก
ยัง
<laughs> สูตรเทวดาบอก
มันแบบสูตร
ครับมันเป็นยังไงพ่อ
สูตรนี้ยังไม่เคยมันพอมามัน ลองทำดูนอนทำดูมัน
อ๋ อสูตรนี้ไม่เคย
นอน ทำดูมันถึงมาสามตัวเลยนะ
เอออันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าได้
อืม
ครั้
ลงช่องเลยเนาะพ่อเนาะ
งแรกมันมาสามตัวเลยนี่นะ
อืมครับผม แต่ว่าสูตรเก่านี่ก็อย่าทิ้งนะพ่อเนาะ
โอ้อย่าไปทิ้งเลยคนเก่า
เออสูตรเก่าก็อย่าทิ้ง
พอรออีก
เออเดี๋ยววิ่งไปเอาสูตรใหม่สูตรเก่ามาโป๊ะอีก
สูตรเก่ามาปะเลย
พอรอกันเอง
เออ
ผมว่าน่าจะสูตรเก่าแหละผมว่าจะเข้าวันนี้แหละ
ซื้อเก่าอะไรไปเนาะ
อืม
ครับ
ครับ แต่ว่าอันสูตรใหม่มีอยู่8ตัวแต่คุณพ่อจับมาให้3ตัว
จะสามตัว
โอ้ครับโอ้ถือว่าไม่เยอะนะพ่อเนาะเพราะคุณพ่อนี่หยิบออกมาให้แล้ว
แม่นเนี่ยคือ ยิบออกมาเลยไม่เยอะดอกเพราะว่ามันมาแบบมันเคยมาเนาะ
ครับพ่อ
เคยมาเคยวิ่งอะ
ครับ ที่นี่เห็นคุณพ่อพูดแวบๆเมื่อกี้บอกว่าเลขมันจะออกสูงนี่พ่อ
แม่นเลยก็สูง
เขาว่าอย่างนั้นนี่พ่อเขาลือมานี่
เนี่ยว่า เขาลืมมา
อืมครับ ก็ไม่รู้เนาะก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC นะพ่อเนาะ
แม่น
คุณพ่อให้เป็นแนวทางนะครับผม
เป็นแนวทางแค่นั้นแหละ
ครับครับ
มันจะว่าที่รู้หักไอ้ค่าเยอะ
ครับพ่อ แต่ว่าถึงจะได้สูตรใหม่ที่พ่อคิดค้นขึ้นมาใหม่แต่ว่าตัวเน้น
ก็อย่า แต่อย่าไปละอันเก่า
ก็ยังเป็นอันเก่านะพ่อเนาะ
อันนั้นแหละตัวอันเก่า
ครับ คุณพ่อสามารถบอกได้คร่าวๆไหมครับว่าคุณพ่อเอาเลขจากไหนมาทำเป็นสูตรใหม่ตรงนี้ครับพ่อ
ในพวกคิดเอง
ในหัวคิด
เนี่ย
ก็คือว่าคิดค้น
ก็มาเฉลี่ยอยู่ในนั่นแหละเพราะว่าในแบบเก่านั่นแหละแต่ว่ามันออกคูณออกบวกอย่างนี้นะออกหาร
ครับพ่อ อ๋อออกคูณออกบวกออกหาร
นั่นแหละทีนี้เอาลองเอาคูณมามันมาสามตัวเลยนะ
อ๋อครับ834ออก843เนาะ
อืม
เนื้อ843
โอ้ถือว่าแม่นแต่ว่านั่นก็โต๊ดเลยนะพ่อเนาะ
แม่นเลย
อืม
เพราะว่ามันเอา ทุกที่มันคูณแล้วก็หารเนาะ
ครับพ่อ
ที่เนี่ยมาคูณมันออกมาสามตัวแล้ว
ครับพ่อ
เพราะเอาตัวสูตรเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนวิธี
อืม ครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วพ่อนักคำนวณนี่ก็คือว่า วิธีการคิดเลขนี่เขาจะไม่หยุดนิ่งนะพ่อเนาะ
แม่นเลยไม่ยุดเลย
เออ เพราะว่าเลขมันเปลี่ยนไปเรื่อย
มันบ่อยมันเปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนไปเกือบทุกอย่างเลยเนาะ
อืมครับผม
แต่เห็นว่ามันดีมันเข้ามาแค่นั้นแหละเนาะ
ครับไปเห็นตรงไหนมันเข้าดีก็เอาตรงนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
ครับ
มันก็ไม่นี่รักไหลนะ
อืมครับครับพ่อ แสดงว่าของพ่อเนี่ย จนอายุมาจนปัจนี้ที่ว่าใช้สูตรคำนวณมานี่ถึง 50สูตรถึงไหมพ่อ 50
อู้ หลายหลายหลายสิบปีแต่
อืม
ตั้งแต่ โอ้แต่ก่อนก็ไม่ว่า บอกว่าถูกกิน
อืมแต่ก่อนนะเนาะพ่อเนาะ
ว่าถูกแต่ก่อนถูกกิน
อืม แต่ว่าหลังๆมาก็เนาะธรรมดา
หลังๆมามัน เท่าที่เครียดตะไม่ให้บอกลูกสาวแล้วก็
อืม
<laughs> เลยเปลี่ยนสูตร
อืม
เปลี่ยนเป็นคูณเลย
ครับ ครับ
แต่ก็ขานอย่างเดียว
ครับ
ครับพ่อ
แต่เมื่อก่อนนี่ก็ใช่เป็นสูตรไอ้ตัวหารห้าแล้วเนาะ
หาหารตัวเดียว
ไอ้ตัวหารห้าใช่ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
ผมว่าไอ้ตัวหารห้าน่ะจะเข้าวันนี้
เขา เท่ๆเนี่ยตัวหารหา
<laughs> เข้าแท้ๆแล้วเนาะครับ
ก็คือไอ้ตัวหารห้านี่ก็คือสูตรเดิมๆที่เราใช้อยู่
เดิน
ที่เราใช้กันออกช่อง
สูตรแกบอกนะ
อืมสูตรที่ว่าใช้ทุกงวดเนาะพ่อเนาะ
นั่นเลยใส่ทุกงวดนะ
อืม
เอ้ยคุณพ่อครับขอถามย้อนอดีตหน่อยนะครับไอ้ที่เคยเลขสูตรที่เคยเข้าเนี่ย ย้อนไปเมื่อสมัยเข้าบ่อยๆเนี่ยเข้าติดต่อกันหลายงวดไหมครับ
เขาสามงวด
เข้าสามงวดติดเลยใช่ไหมครับ
สามงวดติดเลย
อืม
ส่วนมากเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัว
เข้าสามตัว
เลขสามตัวโอ้โหถ้าเข้า
สามตัวเลย
โอ้
สามงวดติดเนี่ยท่านผู้ชม หายากนะครับ
อืม นะครับผมไม่รู้จะเอา
เขาสามตัว
แล้วก็จะเว้นวรรคไป
เวียนวักไปอีก
ครับ
เวียนวักไป
อาจจะงวดหนึ่งสองงวด
มันก็เขาเลขล่างไปตรงอย่างนั้นเขา
แล้วก็จะเข้าอีก เออ
อ๋อ
ไปเป็นเลขล่างเลขอะไร
จะเว้นคือเว้นไปเป็นเลขล่าง
เออ
เป็นเลขล่าง
ไม่เป็นเลขสามตัว
ไม่ใช่เลขสามตัวจะไปเลขล่าง
อืม
เลขล่างมันจะครับ จับทางหลังแต่ในกลาง
อืม
อืม
บนเลขล่าง
ครับ ครับ
คือเลขที่คุณพ่อทำนี่คือมันจะได้ทั้งหมดหกตัวเนาะ
หกตัว
หกตัวนี่คือ
ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัวนี่คือ
ตัว
ห้าตัวมันจะออกสามตัว
อ๋อ
มันจะมีตรงสามตัว
สามตัว
นะครับแล้วบางทีก็ออกสองตัวล่าง
ออกตัวตัวล่าง
อ่า
อ๋อ
ครับนี่คือย้อนให้ฟังนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับเราก็จะได้
โอ้
ย้อนที่คุณพ่อกลิ้งเคยทำ
ค่ะก็คือวันนี้มีเพิ่มมา479นะคะพ่อ
479
อืมแต่ว่าตัวเก่านี่คุณพ่อยังมักคือเก่าบ่
อืม
โอ้ยมักอยู่
ค่ะ
มัก
เลยเลยไอ้
อืม
สูตรเก่านี่
อืม
อัน 174 นี่ก็บ่ทิ่มแม่นบ่ค่ะ
ไม่ทิ้งเลยเลย ไม่ทิ้งต้องทิ้งมันดัก
อืม
อืม
มันต้องมาจากไหนแหละ
ค่ะ
วันนี้ที่พากันมานี่คือให้สูตรใหม่กับสูตรเก่า
นั่นแหละ
สองสูตร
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 อืมครับ
ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะครับ
มัน ก็สูตรเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนวิธี
เดี๋ยวจะเปิดตัวเลขนะครับ
อ๋อสูตรเดียวกัน
รอรับชมไป
สูตรเดียวกันแต่มันเปลี่ยนวิธี
อืม ค่ะพ่อ
อืม ครับสูตรเดียวกันแต่ว่า
เปลี่ยนวิธีหารกับวิธีคูณ
ครับวิธีการคิดแตก
อืม
แต่ก่อนไม่ได้สังเกตแบบคูณ
ต่างกัน อืม
ไม่ได้สังเกต
ครับ
เว้นแต่คูณแล้วก็หารคูณแล้วก็หารเลย
อืม
ครับ
ไม่ได้สังเกตเลย
คูณเราก็หารเลยคูณเราหารเลย
อืมครับพ่อ
ที่นี่ พอดีมันมาพิจอย่างนี้เรา สังเกตคูณมันมา
ครับพ่ออ๋อ
นี่มันเป็นอย่างนั้น
ครับพ่อ
สองสูตรนี่สูตรคูณกับสูตรหาร
นั่นแหละ
ครับ
อืมครับ
มันสูตรคูณกับสูตรหาร
อืมก็คือในสูตร5ตัวของคุณพ่อเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างได้เลยใช่ไหมพ่อ
มาทั้งบนทั้งหลัง มาทั้งบนทั้งหลัง
อืม ครับครับ
ที่เบิ่งก็มาคูห้าตัวบางทีมาบนทั้งหลังบนก็มาล่างก็มา
อ๋อ บางทีมา5ตัวนี่มาเป๊ะๆทั้งบนทั้งล่างเลย
เยอะทั้งบนทั้งล่าง
อืม หรือว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ชอบที่คุณพ่อจับออกมาให้ไปจับเองใน5ตัวตรงนี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
จับเอาเองถ้านั้นไม่ชอบก็จับเอาเองเอา
ครับครับพ่อ ครับ อืม
ไม่จะไม่464นี่ก็คือ
นะครับ
<laughs> ไม่เห็นคือไปเรื่อยไปเองเนาะ
อืม 46 464ก็คือนะพ่อเนาะ
ครับ
มันอยู่ในสูตรของมันเองแต่นะ
ครับครับ อืม แล้วที่คุณพ่อ ฝันนะครับคุณพ่อได้เอาแนวทางตัวเลขนี้ไปเสี่ยงไหมพ่อเอาไปนอนทับไหมครับ
ไม่เห็นเอาไปเสี่ยง
อ๋อไม่ได้เสี่ยงนี่
ไม่ได้เสี่ยงแล้ว
อืมอันรอบก่อนพ่อได้จุดธูปบอกพี่ชายอยู่ใช่ไหมครับ
บอกอยู่
อืมแต่ว่า
บอกเห็นแต่ว่าบอกมาบอกว่าภูมิมึงอันใดสีตัวเดียว145 43
อืมครับครับ ที่คุณพ่อฝันว่าได้ไปป่าช้านี่ของงวดนี้หรืองวดก่อนพ่อ
หมดก่อนด้วย
งวดก่อนเนาะ
อ๋อของงวดก่อน อืม ของงวดนี้ที่นี่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าฝันนี่คุณพ่อฝันว่าอะไร
ฟันว่า ไอ้ตัดเสือสีแดงหมูแดงเนี่ยเสือนวมเนี่ย
อืม
ใส่นวลน่ะ
อ๋อตัดเป็นแขนสั้นนี่ครับ
ตัดเป็นแขนสั้น
อ๋อจากแขนยาวนะครับ
แขนก่อนแขนยาวตัดจากสั้น
อืม อืมครับ ฝันสั้นๆใช่ไหมพ่อ
ในถอนสั้นแค่นี้อีกนะแล้วก็ลุกขึ้นตี
อืม
อ๋อ
สี่เลย
ตีสี่
ตีสี่เลย
อืมโอ้ ส่วนใหญ่
ลุกขึ้นไปตักน้ำร้อนเลย
ครับ
อืมครับ
อืมครับฝันในลักษณะนี้นี่คุณพ่อจะตีเป็นความหมายแบบไหนยังไงครับพ่อ
แล้วก็ไม่เห็นตี
ไม่รู้จะตียังไงเนาะ
มันตียังไงแหละ
<chuckles> ฝันสั้นๆนะพ่อเนาะ
สั่นสั่นยังไง
อืม แต่ว่าปกตินี่คุณพ่อเคยฝันแบบ มีเขามาบอกเลขมีดวงจิตมีผีอะไรอย่างงี้มาบอกเคยไหมพ่อ
เคยบอกเขาเข้ามาเคยมาบอกอยู่
อ๋อครับ
แต่วันบอกมันก็เป็นวันวันดอก
ครับ
วันเบิ่งเป็นงวด
บางทีก็โกงบางทีก็ไม่โกงนี่พ่อ
ใน ฝันวังไอ้ ถูกรางวัลที่สี่นี่ก็อันนั้นก็ฝัน
ครับ ฝันถูกคือกันรอบนั้น
ในฝันถูกรางวัลที่สี่
อืม
วังเดือนเก่า
อืม ครับ
อ๋อครับ
อ๋อคุณพ่อได้รางวัลที่สี่เลยใช่ไหมครับ
รางวัลที่สี่
ได้กี่ใบครับ
อืม
แต่ใบเดียวเขา
ได้ใบเดียวโอ้โหรางวัลที่
อืม
หาไม่มีเขามีบุญหาก็ต้องให้ไปมีนี่พอดีมีคนขายผู้ชายคนเดียว
สี่
มามีเองก็มีก็เอา
อ๋อ
ถูกเลย
โอ้โห
อืม
อืมครับอันนั้นคือความฝันเนาะพ่อเนาะ
ความฝัน
ฝันได้แล้วก็ไปซื้อตัวเลขได้รางวัลที่สี่นะครับท่านผู้ชม
อืมครับ แต่ว่าหลักๆนี่ที่ว่าแม่นๆนี่ก็คือที่ว่าเข้าบ่อยๆก็คือเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมพ่อ
เนี่ยคือคำนวณ
อืมครับ แต่ที่นี่ที่ว่าเขาลือมาว่าเลขจะออกศูนย์นี่
เพราะว่าสู
พ่อรู้ไหมเอ้ยเลขจะออกศูนย์มันออกสูง
งเนี่ย
เลขออกสูง
ตึกสูง
ตัวไหนพ่อเขาได้บอกไหมครับ เขาไม่ได้บอก
เขาไม่บอก
อ๋อเขาบอกว่าเลขจะออกสูง
เลขที่สูงเพราะว่าเขาไม่เคย
สูงเนี่ย
แต่มันหลายประตู มันเขาแทงเป็นทีละหมื่นต้องหมื่นเนาะ
อ๋อ
ไอ้เลข20ประตู
อ๋อเลข20 ประตู
อืม
20ประตู
อืม
ราประตูละ200 300มีเท่าไรที่นี่
คุณพ่อครับสูงเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่6ขึ้นไปนะ
เออ
นั่นแหละแต่หกขึ้นไป
หรือว่าตั้งแต่ 5ครับ
ฮะแต่หกคนเละ
ตั้งแต่ 6ไป
อืม
อืม
จนถึง9เนาะ
ถึงเก้าเลย
เก้า ครับ
นะครับท่านผู้ชมที่
อืม แสดงว่า
ถ้าไม่เข้าใจ
คนที่คุณพ่อได้ยินมาว่าเลขจะออกศูนย์เนี่ยแสดงว่าเขาลงทุนเยอะมาก
ลงทุนหลายเขามั่นใจเขา
และเขามั่นใจ
มัน20กว่างวด ว่า20ประตู
อืมครับ
แล้วไม่ต้องกลับ
ครับ
โดยมากมันจะออกกลับตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
อืมแต่ว่าก็
ประตูละ200เนี่ยถ้าถูกเทซี่400เลย
อื
ถ้ากลับได้ก็400
ม ครับครับพ่อ
300 ก็600
อืม
อืม
เออ
ที่มันก็ มันมีกำไรอยู่ว่า
อืม แสดงว่าก็คือมั่นใจในเลขของตัวเองพอสมควรนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
อืม
อืม
ไอ้เลขหลายประตูได้ก็ไม่มีเงินเนาะ
ครับ
ครับพ่อ
จะไปเอาเงินที่ไหนแต่ ตูละ5 บาทอย่างหายาก
อืมครับ
<chuckles> ครับพ่อเนาะอันตามภาษาไทยบ้านเองก็ไม่มีงบที่จะไปเล่นนะพ่อเนาะ
โอ้ยไม่มีงบแล
อืม้
ว
ครับ แต่ว่าแต่ก่อนนี้ที่คุณพ่อถูกนี่ก็คือคุณพ่อเล่นเยอะใช่ไหมครับเมื่อก่อน
เล่นอยู่เพิ่นว่าขายได้
ไอ้ที่ว่าได้วัว
อื
40ตัวนี่ก็คือ
ม
เล่นเยอะสมัยวัยรุ่นก็มีตังค์เนาะ
มีตังค์แล้ว
ครับ
อืมสมัยหนุ่มๆนะพ่อเนาะ
สมัยหนุ่ม
เพราะว่ามัน ตอนระยะนั้น ขายหลีกขายหลีกได้พอทิ้งก็เทงนี่นะ
อ๋อ อ๋
ๆอืม
ที่
อ
เทงเอา ถ้ามันพิษมันก็ไม่เสียแรงเท่าไรถ้ามันถูกมากก็เป็นร้อยขึ้นไปนี่นะ
ครับ อื
อืม
มครับประกอบกับตัวเอง
เป็นร้อย 200
ครับครับพ่อ อืมประกอบกับคุณพ่อนี่คำนวณเลขด้วย
ในคำน
อื
วณเทง
มครับครับพ่อ โอ้ก็ไม่แปลกเนาะพ่อเนาะทำไมว่าถึงถูกจนได้ซื้อวัวก็สะสมไปเรื่อยอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
สะสมไปเรื่อย
ครับก็เลยได้ซื้อ
บางทีถูกหนักๆมันก็ได้มาเลยอยู่
อ๋อ
อืม
ครับครับพ่อ
แต่ว่าถูก
อืม
แต่ก่อนกินเหล้า อยู่เขาบอกขายงัว
อืม
ลงไปกินเหล้าอยู่เมื่อคืน คุณบอกขายงัวเขาบอกขายงัวก็ มันมีเมหลังเอ็น3ตัวเนาะเขาขายหมื่นเท่าไรเท่าไรแจ็คหมื่นไม่รู้
ครับ
ครับ
ถามขายตรงไหนขายหุ่นเลยว่ะ
อื
เขาบอกว่าครูบีงขาย
ม ครับ
มาก็เอาไป ถูเขาทั้งทุ่มเขาบอกนี่แหละ
ครับ
ทำปุ๊บก็ไปถึงซื้อเลย
อืม
อ๋อ
ซื้อใจใหญ่เลยเมาเนาะซื้อ 500 นั่นเลย
เออคนเมาเนาะทุ่มเลยเนาะพ่อเนาะ
ถูกตุ้มตอนเช้าก็ไปจูงงัวมาเลย
อือ
อืม
ค่ะ
อืมเอาเบ๋อเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกเบ๋อนะพ่อเนาะเอาเบ๋อไปแลกงัวใช่ไหมพ่อ
เบอ เอาเรียกงัว
เลยแหละวัวอืม
เออ ไปถึงนี่จูงวัวมาเลยเนาะพ่อเนาะตู้มเลยเนาะ
งัวเลยแต่
ได้จากการคำนวณใช่ไหมครับตัวเลข
ในการคำนวณ
อืม
คำนวณได้นะครับเอาเบอร์นะครับไปแลกมาเลยนะครับ
อืม
เอาเลขนำโชคนี่แหละครับ
เมนแล้วมันโชว์
อืม
ถือไปเอามาวัวมาเลยนะครับ
ที่เล็กบ้านหลานกับบ้านนี่มันไอ้หมีใหญ่สูงเพียงหน้าผากวะ
เล็งวัวไว้นะครับ
ครับ
ตะปูเข้าขายหมื่นก็ได้12,000 ก็เพื่อเลขออกพอเลขออกก็พอออกเสร็จก็ไปจูงมาอีกทีกันนี่
โอ้คำนวณเอาเลย
คำนวณเอาเลย
คำนวณได้เลขก็ไปจูงวัวมา
อืม
ไปจูงมือมาเลยเลย
เลยนะครับ รอถึงวันที่16ครับ
บันน้องยางไอ้ผูกยางว่า ไอ้ โอ้ยแค่ซื้อ500 300โอ้ยขายสักซื้อขายให้สักพันก็พอได้ว่า
อืม
<laughs> ถ้าซื้อเป็นหมื่นนะ
ครับครับ
เองซื้อเรียกได้เนาะมันหมื่นกว่าบาทผมคิดพอนั่นไอ้เนาะ
อืม ครับพ่อแสดงว่างวดนี้นี่ที่ว่าเขาลือกันมาว่าเลขจะออกสูงเนี่ยเลขคุณพ่อนี่มีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมพ่อ
ป่ะสูง
มันมาสูงเหมือนกันนะพ่อเนาะ
เมนมันก็สูงเหมือนกันนี่มันเหล็กมาสูงเด่น
อืม ครับ
ตัวเลขที่พอให้ก็มีสูงเหมือนกันนะครับ
มันสูงเด่น
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอ
อืม ครับ ส่วนตัวนี่คุณพ่อเน้นตัวไหนที่สุดครับ
ฮะ
คุณพ่อชอบตัวไหนสุดให้คุณพ่อในบรรดาที่คุณพ่อให้มาทั้งหมดทั้งสองสูตรคุณพ่อชอบสูตรไหนครับ
สุดไหน ไหน มันตัวไหน
ระหว่างสูตร5ตัวที่คุณพ่อให้มาแต่แรกแล้วก็ สูตรที่มาใหม่คุณพ่อเน้นเด่นตัวไหนครับพ่อ
ชมตัวเลขไปด้วยกัน
เป็นการตีกรอบให้กับ
ตัวไหนเนี่ย
FC เนาะ
นั่นเลย
เอาปากกามาเอา
8 6 6 8 9นี่
698นี่เลยนะพ่อ
6 9 8นี่
698
แต่คำนวณแต่มันเคยออกมาแต่อย่างนี้เนาะ
เขียนยำ
มันว่า469
แค่วงกลม
469ตัวหนึ่ง
469แล้วก็698นี่แล้วพ่อเนาะสมมติถ้าจะจับ
นั่นแหละ
ก็คือว่า
จับ 469
ครับก็คือว่าจะจับจากหลังมาหนาเนาะพ่อเนาะ
จับหลังไปนา พอมันเคยออกมันออกหน่อยที่ไหนออกมานี่ออกดูออกนี่ออกมา
อืม ครับ ครับครับพ่อ
ถอยหลังมาจะออกถอยหลัง
ส่วนมากจะออกถอยหลังหลังมานาเนาะ
ออกถอยหลัง ใน
เออหลังมานา
แล้ว174นี่อันนี้เป็นสูตรอะไรพ่อสูตรล่างนี่ครับพ่อใช่ไหม
สุดหลากแต่จักมันจับไงก็จับไม่ได้
สูตรล่างที่คุณพ่อจับมาให้3ตัวเนาะพ่อเนาะ
นั่นเลย074
174
471
แล้วก็สูตรที่คุณพ่อได้มาใหม่479นะพ่อเนาะ
โอ้ 479ตัวตาลายนะครับท่านผู้ชม
479
แต่ว่าคุณพ่อเน้นก็คือว่า698นะพ่อเนาะ
698 ใน698 469ต้น เป็น
เดี๋ยวเราจะนำตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตอนนี้กำลังจดเรียบเรียงอยู่นะครับ
469 หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนี่อยากจะจับเองในเลข5ตัวที่คุณพ่อให้มาเนี่ยเราสามารถจับได้เลยนะพ่อเนาะ
จับได้เลยว่ามัน เอาความสมัครใจแหละ
เอาความสมัครใจนะพ่อเนาะ
นี่
แล้วแต่ดุลพินิจของ FC แต่ละท่านเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
ใช่
นะครับขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไก่ใหม่นะครับพ่อกลิ้งก็
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมมาคือ 479 นะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลง